สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะสลับไปที่ในสูตรนี้แล้วนะครับสูตร248นะฮะ248นำสูตรนี้ไปใช้นะครับงวดไหนออก248ก็นะครับขอให้โชคดีอีกแล้วกันเนาะสลับไปที่ในสูตรนี้เหมือนในงวดก่อนนะที่106นะครับก็เน้นนะครับในที่ตรงๆนะ42ตรงๆแล้วก็48ตรงๆนะครับก็ถูกก็โชคดีกันไปหลายๆท่านนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับงวดนี้ สูตรนี้นะครับก็อาจจะหลุดก็ได้นะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะฮะจะนำไปใช้กันอย่างมีสตินะครับเนาะนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันถ้าถูกก็ยินดีด้วยนะถ้าไม่ถูกนี่ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็มีนะครับช่วงล่าสุดเนาะ2นะครับ248นะมีช่วงก่อนหน้านี้ที่ออก248ตรงๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็คือในช่วงนี้เลยนะฮะ0ก็ผมจะใช้นะครับคล้ายๆกันกับในงวดที่แล้วเนาะเนี่ย จับมาบวกเรื่อยๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะใช้เหมือนในงวดที่แล้วนะครับใช้กันยังไงนี่มาดูกันแล้วกัน ก็พยายามดูเด้อนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเนี่ยบางท่านกดเลื่อนไปเลื่อนมาบางท่านนี่กดเลื่อนไปดูแต่ตรงท้ายนะครับก็งงสิครับนะครับเนาะ ถ้าฟังผม พูดตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนี่เนาะก็จะได้เข้าใจนะครับเนาะเสียเวลาดูไม่กี่นาทีเองเด้อนะครับเนาะกับบางทีนี่บางสูตรเนี่ยที่ผมคิดสูตรไปเนี่ยบางสูตรก็เกือบเป็นวันก็มีนะครับบางสูตรเนี่ย2 3 4 ชั่วโมงนะบางสูตรเนี่ย พอใจแล้วนะครับ8 9 6 2 7 3เนี่ยในงวดถัดมาเนี่ย248 248ออกเหมือนกันเลยนะครับถัดมาจะออกเหมือนกันไหมนะครับซึ่งโอกาสน้อยนะครับ เนาะโอกาสน้อยที่มันจะมาเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันมามันอาจจะเป็นในตัวสลับก็ได้นะอาจจะเป็นสลับไป8 6หรือ8 2 8 7 8 3เนี่ยนะก็แบบเนี้ยมันก็พอมีโอกาสมากกว่าที่มันจะออก6 2หรือ7 3นะครับแต่ก็ไม่แน่หรอกนะบางทีก็อาจจะออกง่ายๆก็ได้นะครับก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะฮะที่ออกนะครับแบบนี้นะก็จะเป็นในที่ใน4 4 2 6 6 7 1 7 8 0 9 0 8นะครับแล้วก็6 6 1 9 3 3 9เนาะ9 9 9 8 8 2 4นะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่ใน8 8 9 1 0 3 4นะครับนี่เลยนะที่เลขออกนะครับมันจะเหมือนในงวดที่แล้วไหมนะครับงวดที่แล้วที่จากที่ผมสังเกตดูนะครับงวดที่แล้วนี่106เนี่ยเท่าที่ดู3มี3มี4 3 4เนี่ย นะครับ งวดที่แล้ว4 4 5นะครับ3 4 5เนาะนะครับ3 4 3 4ใช่นะครับงวดที่แล้วเนาะนั่นแหละนะครับที่เน้นบนนะมันก็มา3 4เหมือนกันนะ3 4 5เหมือนกัน เนี่ยเลขมันออกใกล้เคียงกันนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างเนี่ยเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย มันมา58แล้วเนาะนะครับ มันมา58ก็มันต้องมาเหมือนกันนะเนี่ยมันก็เลยมา48นะที่ผมเขียนให้นะฮะ เนาะนั่นแหละนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ย เท่าที่ดูแล้วเลขตัวเดียวเลยนะครับเลขตัวเดียวตัวไหนนะครับก็คือ3 3เด่นบนนะครับ3จะมาไหมในที่ในเด่นบนหรืออาจจะไม่มาเลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันก็เป็นสถิติเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละซึ่งเท่าที่ผมดูแล้วนะครับถ้าใช้ในสูตรเหมือนกันกับ ในช่วงนี้นะครับก็คือนี่เลยนะฮะ เอาตรงนี้จับบวกกันนะฮะ หลักแสน หลักแสนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย จับบวกกันนะครับแล้วก็จะจับไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ ตรงเนี้ย มาแทบทุกงวดเลยนะฮะ อันนี้จับเหมือนกันเนี่ย จับบวกเหมือนกันก็มาเหมือนกันนะครับ นี่ ลองจับตัวนี้บวกกันก็มาเหมือนกันนะครับอ่ะลองนำไปจับบวกกันดูเด้อนะครับเนาะเนี่ยหรือจะจับเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับจับเอาคร่าวๆเนี่ย8บวกกันกับ0 0บวก8ได้8นะครับเนี่ยก็ได้8 8เพิ่มแต้มไปเป็น9ลดแต้มมาเป็น7 7 8 9นี่ก็มา9เนี่ย ถัดไปงวดนี้ก็บวกเหมือนกันนะครับแสนเนี่ยแสนนะครับ110หน่วยเนี่ย0 6บวก4ได้0นะบวกกับ2อ่ะก็ได้0เนี่ยก็มา0เพิ่มแต้มลดแต้ม นี่แหละอ่ะลองแคปหน้าจอกันไปบวกแล้วกัน นะครับเนาะ จะผมบวกไปในทุกช่วงนี่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ผมจะมาลองบวกในช่วงล่าสุดแล้วกัน นะครับเนาะเนี่ย2บวกกับ2ได้4 4บวกกันกับ0ได้4นะ4บวกกันกับ4บวกกันกับ9นี่ก็จะเป็นในที่ใน3นะครับ3เอาให้ฝั่งไหน ไว้ฝั่งนี้นะครับ3เพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2เนี่ย2 3 4นี่ก็มาใน4เหมือนกันนะครับถัดมา2บวก7 7บวกกันกับ4เป็นนะครับ11เนาะก็เป็น1 1บวกกันกับ5เป็น6 6บวกกันกับ9เป็น15นะครับ5เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ4 5 6นี่ก็มา6นะครับสังเกตว่ามาในหลักหน่วย รอบก่อน4หลัก6นี่ก็6ในหลักหน่วย เรามาดูรอบนี้จะมาในหลักหน่วยไหมนะครับ1บวก1เป็น2 2บวก0ได้2 2บวกกับ6ได้8ก็จะได้8 9ลดแต้ม7 8 9นี่ก็มาในหลักหน่วยก็แสดงว่าถ้าจับบวกกันแบบนี้ จะมาในหลักหน่วย นะครับอ่ะลองดูในช่วงล่าสุดตรงนี้เนาะ1บวก2ได้3 3บวกกันกับ4ได้7 7บวกกันกับ8นี่ก็จะได้5ได้5 5 5 6 4 4 5 6อ่ะก็มา6แล้วตัวนี้มาในหลัก10เนาะ ตัวนี้9บวก8บวก2เป็น0เป็น9 9บวกกับ4ก็จะเป็น3อันนี้มา6มาล่าง2 3 4อันนี้มาบน แต่ตรงนี้มันมาในหลัก10เนาะอ่ะ ล่าสุดนะครับล่าสุดก็ต้องเป็นนะครับในที่ใน5บวกกันกับ2นี่เป็น7 7บวกกันกับ4นี่เป็นนะครับ7บวกกับ4เป็น11เนาะแล้วก็1 1บวกกับ8ก็จะได้9นะครับ เดี๋ยวบวกให้นะครับมาท่านเดี๋ยวจะงงนะครับ หลักแสนเราตามนี้เลยนะตามหลัก5 5บวก2บวก4บวก8ตรงนี้2บวกกับ8เป็น10ก็จะเหลือในที่5บวกกับ4ก็ได้9เพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้ม890นะครับล่าสุดเนาะนะฮะจะมีจะมาไหมจะออกหรือเปล่านะครับจะอยู่ในหลัก10หรือหลักหน่วยนะแต่ถ้าดู2ช่วงนี้มันมานะครับในที่ในหลักนะครับ หลัก10เนาะ ช่วงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็9 9มาในหลัก10พอมาถัดมาก็มาหน่วยก็เอาตามนี้นะครับก็เอาตามช่วงล่าสุดช่วงล่าสุดมันมาหน่วยนะครับก็890ก็ต้องติดไว้ในที่ในหลักหน่วย นะครับส่วนในตัวที่จะมาจับเลยก็เอาเหมือนในงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็คือเนี่ยแหละ หลักหมื่นบวกด้วยเลขคงที่6นะฮะ หลักหมื่นบวกด้วยเลขคงที่6บวกด้วยเลขคงที่6ก็จะเพิ่มแต้มนะครับ อันนี้เป็นเพิ่มแต้มเหมือนกันนะบวกด้วย6นี่ ก็จะได้ในที่ใน5นี่5นี่ก็มาตรง5ตรงๆเลย4ได้มาจาก ในสูตรนี้นะ4 4 5นี่ อันนี้เหมือนกันนะครับก็ บวกกันเนาะ6บวกกับ2ได้8นะถ้าเพิ่มไปเป็น8 8 9 0อ่ะ8 9 0ก็มา0มาบน0 6นี่ก็6 6มา4มา6ล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในที่6 6บวกกันกับหลักหมื่นนะครับ8บวกกับ8บวกกันกับ6ก็จะเป็นในที่ใน4 4 5 6เพิ่มแต้มไปก็มาบน แล้วก็ล่าสุดก็ต้องเป็นนะฮะ ใน6 6บวกหลักหมื่น6บวก6เป็น12ก็ได้2 3 4 2 3 4กับจับกันกับ8 9 0จับคู่นะฮะจับคู่ก็จะจับให้ตรงๆเลยแล้วกันนะครับก็ขอให้มาตรงๆเลยนะฮะเนาะสำหรับในนะครับในสูตรนี้ นะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับมันอาจจะหลุดก็ได้นะหรือมันอาจจะเข้าก็ได้นะครับเป็นไปได้หมดนะครับแล้วก็9 0นะครับก็จะเป็นในที่ใน2 8 2 9 2 0 3 8 3 9 3 0 4 8 4 9 4 0นะฮะก็เท่าที่ดูแล้วนะครับมันมา บน2งวดแล้วนะครับ บน2งวดน่าจะ รอบนี้นะครับน่าจะเป็นในที่ในบนนะเพราะว่าเนี่ย3 มาบนถ้า3ไม่มามันอาจจะเคลื่อนไปนะครับเป็น4ก็ได้หรือเป็น2เนี่ย เนาะหรือเป็น3 3มาอีกก็ได้นะครับเนาะก็นำไปจับแล้วกัน นะครับเนาะนี่แหละนะครับในตรงๆบนล่างนี่สมาชิกก็นำไปจับแล้วกันนะครับเนาะแต่ถ้าเท่าที่ดูแล้วก็น่าจะเป็นบนหรือเปล่านะหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะกับในสูตรอื่นๆก็ได้นะครับนี่แหละครับก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตร2นะครับ2 4 8นะ2 4 8ก็นะครับก็ขอให้ใช้ได้อีกต่อเนื่องเลยกันนะก็ขอให้เดินดีนะไอ้ตรงเนี้ยนะครับสมาชิกก็ลองนำไปจับไปบวกแล้วกันเนี่ย แสนหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับบวกกันแล้วก็จะไปเพิ่มแต้มลดแต้มมันก็จะได้ในตัวเด่นในงวดถัดมานะครับผมว่า ไอ้ตัวเด่นนะครับเนี่ยมันน่าจะมาตรงๆเนาะ เหมือนในงวดที่แล้วเนาะก็ขอให้มาตรงๆเหมือนในงวดที่แล้วรอบที่แล้วแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้เนี่ยฮะก็หวังว่าจะโชคดีนะครับถูกหวยเนาะเฮงๆปังๆกันแล้วกันนะสำหรับในล่าสุดก็อาจจะนะครับนำไปเปรียบเทียบแล้วกันนะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอขอบคุณนะสำหรับในการติดตามรับชมกันในทุกๆท่านเลยนะอุตส่าห์รับชมกันใน จนจบคลิปนะครับเนาะเสียงแหบเสียงแห้งกันแล้วนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ